สวัสดีค่ะชนสุวิชาโพธิรักษานะคะ เอส ซี Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยค่ะ วันนี้ค่ะชนจะมาแนะนำการดูแลบำรุงรักษายางรถยนต์เบื้องต้นกันนะคะ ค่ะ วันนี้ชนไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่าชนมีพี่วิจิตา เอส ซี คนสวยของเรานะคะ จะมาช่วยแนะนำการดูแลรักษาและสิ่งดีๆเกี่ยวกับยางรถยนต์กันค่ะ เราไปพบกับพี่วิจิตากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอส ซี วิจิตา Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดูแลรักษายางแบบง่ายๆค่ะ เชิญค่ะ มีคำถามจากลูกค้าว่าลมยางควรเติมเมื่อไหร่ดี วิธีดูลมยางดูอย่างไร ยางใหม่ควรตรวจเช็คทุกสัปดาห์สำหรับรถใหม่ที่ลูกค้าเพิ่งออกรถไปค่ะ การดูแลลมยางต้องดูขณะล้อเย็น ถ้าวิ่งมานานๆควรทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง รอให้เย็นก่อน ถ้าตรวจเช็คในขณะที่ยางร้อนอาจทำให้ค่าที่ได้ไม่มาตรฐาน ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน สามพัน กิโลแรก ยางจะขยายตัว ถ้าปล่อยปละละเลยอาจทำให้โครงยางเสียรูปได้ ทุกครั้งที่เราทำการสลับหรือเปลี่ยนล้อยาง เราต้องเปลี่ยนชุดวาล์วใหม่ทั้งหมดค่ะ เวลารถวิ่งไปปกติ แรงดันจะสะสมในยาง ยางเย็นจะหดตัวเท่าเดิม ค่ะ นี่คือวิธีรักษาการดูแลยางแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับความรู้ดีๆจากพี่วิจิตาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ว่าวิธีการดูยางรถยนต์เนี่ยต้องดูอย่างไรนะคะ ต้องเติมเวลาไหนแล้วต้องตรวจเช็คช่วงเวลาใดนะคะนะก่อนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่วิจิตาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ พบกัน อี พี ต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ